สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำบราวนี่ชาเขียวต้นคริสต์มาสกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมเลือกใช้สูตรบราวนี่ชาเขียวของคุณเกรซครับซึ่งมีวิธีทำที่ไม่ยากครับแถมยังรสชาติอร่อยอีกด้วยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการเตรียมไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวด์ 90 กรัมครับ ต่อไปใส่น้ำมันรำข้าว 50 กรัมครับ แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้ง2อย่างไปทำการละลายครับ วันนี้ผมจะนำเข้าไมโครเวฟครั้งละประมาณ 30 วินาที 2 รอบครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็พักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟองครับ น้ำตาลทราย 110 กรัมครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่ครับ จากนั้นผมจะตีด้วยเครื่องตีมือถือครับ เปิด speed ต่ำสุด ใช้เวลาตีประมาณ 5-10 นาทีครับ หรือให้สังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวได้ลักษณะประมาณนี้ครับ และน้ำตาลทรายละลายจนหมดครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไวท์ช็อกโกแลตที่เย็นตัวแล้วมาเทลงในชามผสมครับ แล้วเปิดเครื่องตีตีต่อด้วย speed ต่ำสุดครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาที หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราเข้ากันดี หรือส่วนผสมข้นขึ้นครับ จากนั้นผมก็จะปิดเครื่องและปาดอ่าง1รอบครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 90 กรัมครับ ตามด้วยผงชาเขียวมัทฉะ 20 กรัมครับ จากนั้นเราก็ร่อนแป้งลงในชามผสมได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีครับ ผมแนะนำให้ใช้หัวตะกร้อครับ ค่อยๆคนส่วนผสมให้พอเข้ากันก่อนครับ เวลาเปิดเครื่องตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ ผมจะใช้เวลาตีประมาณ 1-2 นาทีครับ หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราเข้ากันดีครับ และ speed ที่ใช้ในการตีก็คือ speed ต่ำสุดครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับบราวนี่ชาเขียวของเราวันนี้ผมเติมสีเขียวแอปเปิลลงไปนิดหน่อยครับสำหรับสีผสมอาหารเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบครับ จากนั้นผมจะใช้ไม้พายปาดขอบอ่างและค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้งครับ พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาด 2 ปอนด์ครับ และรองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ครับ แล้วก็ตัดกระดาษไขลักษณะประมาณนี้อีก1ชิ้นครับ วางลงบนพิมพ์แบบนี้ได้เลยครับ เพื่อจะได้ยกบราวนี่ของเราออกจากพิมพ์ได้ง่ายครับ พอเราเตรียมพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทเนื้อบราวนี่ลงในพิมพ์ได้เลยครับ แล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยหน้าบราวนี่ให้เสมอกันครับ จากนั้นผมจะนำบราวนี่เข้าอบที่อุณหภูมิ 160 องศา เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม วางบราวนี่บนตะแกรงชั้นล่างสุด ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีครับ เตาแต่ละบ้านอาจจะใช้เวลาต่างกันให้สังเกตสีของหน้าขนม และเช็คสูตรอีกครั้งหนึ่งครับ บราวนี่ของเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมให้นำออกจากเตาแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ จากนั้นเราก็นำเข้าตู้เย็น แช่ทิ้งไว้อีกประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วค่อยนำมาตัดเสิร์ฟครับ แต่วันนี้ผมแช่บราวนี่ในตู้เย็นข้ามคืนเลยครับ แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ครับ วิธีเอาออกจากพิมพ์ก็ไม่ยากครับ ให้เพื่อนๆใช้มีดค่อยๆแซะขอบด้านข้างให้รอบพิมพ์ครับ แล้วก็ใช้มือดึงกระดาษไขที่เรารองเอาไว้ได้เลยครับ ก็จะออกได้ง่ายดายแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็แกะกระดาษไขที่ก้นบราวนี่ออกครับ แล้วเราก็จะได้บราวนี่ชาเขียวออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ วันนี้ผมจะตัดบราวนี่แบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชิ้นครับ แล้วเราก็จะนำไปตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสกันครับ ถ้าเรานำบราวนี่แช่เย็นจนเซ็ตตัวดีครับ เราก็จะตัดบราวนี่ได้คมๆแบบนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนื้อบราวนี่หนึบๆแบบนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำบราวนี่ชาเขียวไปตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสกันครับ โดยเราจะนำไม้ไอติมมาเสียบบราวนี่ให้เป็นลำต้นของต้นคริสต์มาสครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำต้นคริสต์มาสของเรามาตกแต่งด้วยช็อกโกแลต coating สีขาวครับ โดยผมจะนำช็อกโกแลต coating เข้าไปละลายในไมโครเวฟรอบละ 30 วินาที 2 รอบครับ แล้วคนช็อกโกแลต coating ให้ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็นำมาใส่ถุงบีบ บีบตกแต่งที่บราวนี่ของเราได้เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถใช้เกล็ดน้ำตาลรูปต่างๆ หรือว่าสีต่างๆ ตกแต่งได้ตามชอบครับ และวันนี้ผมจะใช้เป็นช็อกโกแลต coating สีดำตกแต่งด้วยครับ แล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆตามชอบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบราวนี่ชาเขียวต้นคริสต์มาสหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ และตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆสามารถทำเป็นของฝากให้กับคนที่เรารักได้ครับ และสุดท้ายผมจะมาแนะนำแพ็กเกจง่ายๆและราคาประหยัดครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นถุงแซนด์วิชแบบใสครับ เราจะนำบราวนี่ชาเขียวต้นคริสต์มาสของเรามาใส่ในถุงแซนด์วิชแบบนี้ได้เลยครับ แล้วผมก็จะค่อยๆรวบถุงแซนด์วิชให้ได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ใช้โบหรือลวดสีต่างๆมาผูกให้แน่นครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะติดสติกเกอร์ขอบคุณหรือจะเป็นสติกเกอร์ร้าน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมหวังว่าเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ